แบร์นาร์โด ซิลวา กองกลางโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ทัศนะสวนกระแส บอกบรรดาเพื่อนร่วมทีมเรือใบสีฟ้าต้องหันมาทบทวนและกล่าวโทษตัวเองมากกว่าจะมุ่งเป้าไปตำหนิผู้ตัดสินไซม่อน ฮูเปอร์ ในเกมที่เสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ชุดขาดตัวเจ็บเพียบ สามต่อสาม เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แบร์นาร์โดชี้ว่าแมนซิตี้ต้องโทษตัวเองมากกว่าที่หลุดเสมอมา สาม เกมติดแล้ว ทั้ง สี่ต่อสี่ กับเชลซี หนึ่งต่อหนึ่ง กับลิเวอร์พูล และ สามต่อสาม กับสเปอร์ ในฟุตบอลระดับนี้รายละเอียดเล็กๆมีผลสำคัญเสมอและเราต้องตั้งรับกันเป็นทีมให้ดีกว่านี้ เราต้องมองย้อนมาดูตัวเอง เรายังต้องปิดเกมและทำให้เกมขาดได้กว่านี้เมื่อเรามีโอกาสแล้ว เราสร้างโอกาสได้เยอะและเราเพรสซิ่งได้ดีมาก แต่ในท้ายที่สุดถ้าคุณยิงประตูเพิ่มไม่ได้มันก็อาจเกิดความเสียหายต่อเกมของคุณ ต่อแต้มของคุณ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรามาตลอดในช่วงหลัง ทั้งนี้ในระหว่างเกมล่าสุดของแมนซิตี้ ประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงหลังจบเกมคือการตัดสินของผู้ตัดสินฮูเปอร์ โดยเฉพาะจังหวะท้ายๆของเกมที่มีการเป่าฟาวล์หยุดเกมย้อนหลังทั้งที่หากปล่อยเล่นต่อ แจ็คกรีลิชจะหลุดเดี่ยวเข้าหาประตูแล้ว สำหรับการหลุดเสมอสามนัดซ้อนของแมนซิตี้ทำให้ตอนนี้พวกเขาโดนอาร์เซนอลทิ้งห่างขึ้นไปสามคะแนนแล้ว หลังจากผ่าน สิบสี่ เกมรวมถึงหลุดมาเป็นที่สามตามหลังลิเวอร์พูลหนึ่งแต้มด้วย แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ